ไปชมทีมสุดท้ายกันดีกว่า ขอเสียงกรี๊ดดัง ๆ เลยนะ ดังที่สุดเท่าที่จะทำได้กับ The Ape Blood
I am here.
Yo, but some boy feel like them know so when them see me sailing, Vybz Kartel. Them career no start well. Gunshots send them to hell.
What them do, them road bad man. Them don't want me shoot bad man. Tell them them be one that man. If them boy play bad man. Smash the place, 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 smash the place.
Uh-huh. I take you to the candy shop. I let you lick the lollipop. Go ahead, girl, don't you stop. Uh-huh. Keep going till you hit the spot. Whoa. I take you to the candy shop.
I drink from my cool. Bitter tongues, they never scared me. No.
Kilometers. I don't come kilometers. I don't walk that many kilometers. People take a picture, journey just come. Like I just got rich, like my money just come. Send them back to where they come from. For talking like the product of it on condom. Southside me come from, in a care, my brother. One side, sit down for one chair, my brother. Come back, no one make you disappear, my brother. Long time it takes to reach here, my brother. Kilo me, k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 ilometers.
Oh God, it's beautiful, Filthy and gorgeous, Vulgar will make you dance. Don't need a chorus. Say we're ridiculous, we'll just go harder, mad and meticulous.
Speak now and say I say.
โย่
สุดยอดมากๆปรบมืออีกครั้งกับ The Ape Blood
เยี่ย ม
ทีมสุดท้ายของเราในวันนี้นะคะ เป็นทีมสุดท้ายของ Mega Crew แล้วก็เป็นทีมสุดท้ายของวัน Preliminary ของเราวันนี้เหมือนกันเชื่อเลยว่าน้องๆคือใส่ทุกอย่างที่มีลงมาในโชว์นี้นะคะ
ถูกต้องครับผม
ให้หายใจกันสักนิดนึงแล้วกัน ก่อนที่เราจะมาพูดคุยกัน
สักครู่ฮะฝั่งนี้เมื่อกี้ <laughs> กระจัดกระจายมากครับผมโอเคฮะกระเถิบเข้ามาใกล้ๆกันนิดนึงครับผม นี่แหละ
สวยมากจริงๆ
ความอบอุ่นของ The Ape Blood นะครับผม
ทั้งหมดกี่ชีวิตคะตรงนี้ 36 คน โอ้โห พี่อยากเห็นเลยว่าในห้องซ้อมเหตุการณ์มันจะเป็นยังไง เพราะว่าดูแต่ละคนก็คือตัวจี๊ดตัวปังทั้งนั้นเลยนะคะ
ปึ้งมากปึ้งมาก
ขอตัวแทนละกันสองคน
ใครดีครับ
พูดคุยกับพวกเราหน่อย ที่มาที่ไปของชื่อคือชื่อเขาเท่มาก The Ape Blood เลือดของเรามาคุยกันซะหน่อยอีกหนึ่งคนใครดี
นี่ค่ะ
อ่ะรับไมค์ไว้ก่อน <laughs> อ่ะเรียนเชิญเลยนะคะทักทายทุกคนได้เลยค่ะ
สวัสดีค่ะ พวกเรา The Ape Blood นะคะ ทีมใหม่ฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะคะ
ได้เลยค่ะ
อยากถามถึงชื่อทีมอะเท่จังเลยอะ The Ape Blood มันมาจากไหนหรอ
เอาจริงๆแล้วมันเป็นความซนของทุกคนก็เลย ape มันแปลว่าลิงไม่มีหางค่ะ
ใช่ครับ
ก็เลยมาเป็นแบบกรีดเลือดลิงอะไรแบบนี้ <laughs> มันเป็นความซนของพวกเราเวลามาอยู่รวมตัวกัน
ใช่ค่ะ
เหนือมนุษย์ไปนิดนึง
ถูก
<laughs> มีอะไรจะบอกกับกองเชียร์เราไหมวันนี้ อย่างน้อยว่าฝากเนื้อฝากตัวก็ได้เพราะว่าเราก็เป็นทีมน้องใหม่บนเวที
ใช่ครับ ครับ <laughs> ครับยังไงเดียบัตรนะครับก็เป็นทีมน้องใหม่นะครับก็ พวกเราวันนี้มาทำเต็มที่แล้วก็ทุกคนต่างที่แบบ หลายทีมมารวมกันนะครับยังไงก็ขอกำลังใจด้วยนะครับผม ขอบคุณครับ
เยี่ยมมากเลยนะคะเวทีตรงนี้เป็น
ขอบคุณค่ะ
safe zone ให้กับนักเต้นทุกท่านจริงๆนะคะปรบมืออีกหนึ่งครั้งให้กับ The Ape Blood
ขอบคุณมากครับทุกคนตอนนี้ลงไปพักกันก่อนนะครับผม
เดี๋ยวพักกันสักครู่นะคะอีกไม่นานเกินรอจะได้ทราบผลแล้ว
ขอบคุณครับ
ไม่น่าเชื่อ พี่บอยเราเดินทางมาตอนนี้ก็ช่วงค่ำของวันแล้วใช่ไหม
ถูกต้องครับผมอยู่กันตั้งแต่
ลงตัวแล้ว